สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะวันนี้เจษพามาชมรถฟอร์ดแต่งหล่ออีกหนึ่งคันไปดูกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะเป็น Wildtrak ค่ะ สี่คูณสอง นะคะ หก speed ค่ะ ราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนั่นเองค่ะนะคะสำหรับตัวนี้ก็สีส้มเนาะนะคะเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองค่ะเดี๋ยวเจษจะพาพี่มาดูกันว่าคันนี้แต่งหล่ออะไรกันบ้างนั่นเองค่ะ ดูด้านหน้าเนาะเป็นแบบว่าทรงอเมริกาเลย ด้านหน้าหล่อมีมิตินะคะ นั่นก็คือวันนี้นะคะเราใส่เป็นในส่วนของชุด วายด้านหน้านะคะ ใส่ครอบกันชนแบบนี้เลยค่ะทำให้ด้านหน้าดูดุมากขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของกระจังนะคะ จะเห็นว่าเอ้ยแตกต่างไปจากเดิมนะ ปกติใส่ Ford F O R D นั่นเองค่ะ แต่วันนี้นะคะเป็นรูปม้านั่นเองค่ะนะคะ ก็เรียกได้เลยว่าโดดเด่นมากๆสำหรับกระจังหน้าแบบนี้ค่ะ และรวมไปถึงค่ะสำหรับด้านบนเป็นสกู๊ปฟิตรูปม้านั่นเองค่ะ ที่มีเฉดสีนะคะ สีเดียวกับตัวรถนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัดเฉดนะคะ ให้มีมิติเป็นดำด้านนั่นเองอะเดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านล่างกันค่ะนะคะ ช่วงล่างแบบว่าเทพๆเลยค่ะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นนะคะ กันที่แม็กยางกันก่อนเลยค่ะแม็กขอบ ยี่สิบ ค่ะออฟเซ็ตลบยี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็ในส่วนของยางตัวนี้จะเป็นยางโอตานินะคะ แบบ เอ ที นั่นเอง ตัวนี้คือวิ่งนุ่มวิ่งนวลมากๆเลยค่ะ แล้วก็เสียงเงียบมากเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะอ่ะเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งช่วงล่างที่บอกได้เลยว่าเทพสุดๆเลยค่ะสำหรับโช้คนะคะ อันนี้เราเปลี่ยนใหม่เลยค่ะ เป็น monotube สองจุดศูนย์ นะคะ แล้วก็เป็น sub tank แยกปรับ แปด ระดับด้วย ปรับความนุ่มความนวลได้เลยค่ะ และรวมไปถึงนะคะสำหรับปีกนกปรับองศาค่ะ ช่วยทำให้ล้อเนี่ยมีความ balance มากขึ้น ลดการกินหน้ายางนะคะ วิ่งดีมากๆเลยหนึบๆเลยค่ะสำหรับคันนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของซุ้มล้อค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นชุด วายนะก็จะมาพร้อมกันกับเซตของชุดครอบกันชนด้านหน้าเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นนะคะสองสติกเกอร์ที่ลูกค้าเลือกนั่นเองค่ะ ว่าอยากได้แนวไหนเนาะอ่ะพาดูด้านในสักแวบหนึ่งนะคะ สำหรับ Wildtrak ค่ะ หรูหรานะคะพรีเมียมแล้วก็ทันสมัยค่ะ ออกแนวสปอร์ตด้วยซ้ำนะคะสำหรับคันนี้ค่ะเป็นคลิปได้สีส้มนั่นเองนี่นะคะ ก็ด้านหลังก็เดิมๆเลยเป็น sport bar นะคะของ Wildtrak ค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ติดแค่ในส่วนของอะคริลิก Ranger แบบนี้นะคะ ก็ทำให้ด้านท้ายเนี่ยดูโดดเด่นแล้วค่ะ เอาละค่ะ ไปชมรอบคันกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ใครอยากจะแต่งเป็นแบบเรียบหรูดูดีมีสไตล์นะคะ การแต่งแบบนี้นะคะ ก็ดูเป็นตัวอย่างได้เลยค่ะ รับรองได้เลยว่าถูกใจขับง่ายแล้วก็ไม่เบื่อนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆเลยนะคะ อย่าลืมติดตามไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนั่นเองค่ะ ช่วงนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ